สวัสดีค่ะ วิฟฟี่ Channel เราจะมาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่โรงแรมนะฮะ Good morning Good morning Morgen. This mean cannot sit here. Huh? Cannot sit here. Cannot sit there. ปิดเงียบสนิทนะคะ ปิดเงียบสนิทเลย เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้า อาหารเช้า เขาจะให้มาเอาอาหารเช้าเสร็จแล้วเขาจะไม่ให้นั่งกินตรงนี้เขาจะให้ไปกินในห้องค่ะ กินโรงแรมเขาหรูมากเลย เนาะ เห็นไหมเขาจะจัดให้ใส่กล่องอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปกินในห้องนะฮะ เขาไม่ให้เราเข้าไปใกล้
With the egg yellow.
Yeah.
And which one do you want, omelette or just bakken? Spiegel? Omelette?
Yeah, พันรามาเลย
One omelette.
เห็นไหมเวลาไข่เขาก็จะทำให้เราอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะใส่กล่องให้เราไปกินที่ห้อง อันนี้คือ breakfast โคโรนา <laughs> นี่เขาบอก breakfast โคโรนา <laughs>
En wat wil je normaal? Ja, 180.
เห็นไหม ถ้าคนออกมาจากห้องมารับอาหารเช้าก็จะมายืนแล้วก็จะบอก number ห้องนะ เสร็จแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่เขาจัดใส่กล่องให้ คือ ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ นอกจากจะพิเศษหน่อยก็คือว่าจะเอาไข่หรืออะไรที่เป็นอาหารร้อน ฮะ อย่างนั้นเขากำลังทำให้เราสั่งไข่เลย ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เพราะว่า คนตายวันละพัน อันนี้ที่เขาไม่ได้ออกสื่อละเอียดเท่าไหร่นะคะ ฮะ เขาไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่ ถ้าออกตามสื่อจริงๆจะ โอเคเห็นไหมลุงเขาไปรับไข่มาให้ก็จะใส่กล่องให้เราอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ยะ ปะ โอเคค่ะ ไม่ได้ coffee
Koffie hebben.
ยะ
Hier nog een de beker.
ลุงเขาก็จะทำกาแฟเองอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้แล้วเขาก็จะให้ทำอย่างนี้นี่คือ
Nee. Nee. Ik ga je shoppen nog van. Elisabeth? Papa, maar gaan we ook rietjes
Moet toch?
Welke tas gaan we nu? Wil je zo'n beker hebben misschien? Wil je zo'n tas?
Zo'n beker, maar ook nog een deksel.
Maar een deksel. Of voor mama passen een beker.
Mag ik?
We gaan gewoon een beker uithangen.
Mag ik een beker?
Ja, maar een beker.
เดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นกล่องเดี๋ยวที่รักหันนะ จะใส่เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเอาไปกินในห้องนะคะ คือเราจะนั่งกินตรงนี้ไม่ได้เขาจะจัดให้เรียบร้อยในกล่องนี้หมดเลย โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ อันนี้คือเราจะ รีวิวให้ดูที่โรงแรมตอนนี้ขณะนี้เวลานี้นะคะ ถ้าอาหารเช้าเนี่ยเมื่อก่อนมันจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง save เขาให้มาอย่างนี้เราไปกินที่ห้อง เสร็จแล้วก็จะมีคนมาเก็บขยะไปนะคะ โอเค เราขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวอย่างอื่นให้ดูในคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะคะ ที่กดติดตาม ขอหนึ่งไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีความน่าสนใจ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ